ฮอยฮอยสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาโชว์ของเล่นใหม่ ปฏิทินคริสต์มาสหรือ Christmas calendar เด้อ น้องสาวแฟนซื้อให้ มันเป็นแบบช่วงเทศกาลเขามักซื้อในให้กันนะวัยรุ่นของน่ารักน่ารักเปิด เปิดตามวันที่แต่ละมื้อในเดือนธันวาคมนะในช่วงเดือนอันนี้ก็สิเป็นแพ็กเกจอ่าช็อกโกแลตเดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่ง ตามวันที่ ตามวันที่เด้อ เจอแล้ววันที่หนึ่ง เหมือนว่าสำหรับเด็กน้อยก็น่ารักนะกิ๊กมันก็น่ารักดี ก็จะมีช็อกโกแลตรูปต่างๆ เห็นปะ เป็นช็อกโกแลต หมายเลขหนึ่งที่จริงก็ต้องเปิดแต่ทุกวันทุกวันน่ะ เพราะมันเป็นช็อกโกแลตที่เปิดแล้วต้องกินเลย หมายเลขสอง จะเป็นรูปวงกลม นี่สิ สำหรับหมายเลขสาม ก็สิเป็นจังซี่แล้วแต่แพ็กเกจนะ นี่เขาเรียกก็น่ารักไปอีกแบบนะคะกรุบกรุบที่จริงมันต้องเปิดแต่ละมื้อนะ มันจังคักมันได้กินไปนำ อันนี้ถ้าอันนี้ถ้าเปิดเบิดเทื่อเดียวคือต้องกินมื้อนี้มันเบิดเลย <laughs> บ่มีหยังค่ะมื้อนี้มาซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย